รอคอยพี่น้อง เนื้อหาที่มนุษยชาติรอคอย เพียงแต่เรานั้น สังคมของพวกเรานั้นมีผู้นำเสนอที่น้อยเท่านั้น เนื้อหาแห่งอะห์ลุลเบตบรรดาอะห์ลุลเบตอะลัยฮิมุสสลามเป็นผู้ยืนยัน ว่า ถ้าเกิดมนุษยชาติได้ยินเรื่องราวต่างๆของเรา เรื่องราวอันดีงามเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ต่างๆของเรานั้น บรรดาอิหม่ามต่างๆได้พูดเหมือนกันว่าลัตตะบะอูนะ มนุษยชาติทั้งหมดจะตามเรา นี่คือความมั่นใจ ทำไมจึงเกิดความมั่นใจถึงขนาดนี้เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขามีอยู่นั้นคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด วิถีทางของการดำเนินชีวิตที่ล้ำค่าที่สุด การชี้นำที่ล้ำค่าที่สุด ระบบการปกครองที่ล้ำค่าที่สุด ระบบการปกครองที่มนุษยชาติเรียกหา ดังนั้นจึงทำให้บรรดาอาลุลเบตอะลัยฮิมุสสลามจึงมีความมั่นใจว่าถ้า มนุษยชาติได้ยินเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ลัตตะบะอูนะจะต้องตามเราอย่างแน่นอน และ เรื่องราวที่สำคัญเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่เรื่องราวที่สมบูรณ์ก็ถูกนำเสนอในวันนี้ อายะแรก ที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่าความยิ่งใหญ่ของวันนี้อยู่ตรงไหน ความยิ่งใหญ่ของวันนี้เกี่ยวข้องกับสองอายัด อายัดที่หนึ่ง ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของเรื่องของวันนี้โดยตรงวันนี้คือวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกาศว่า อัลเยามะยะอิซัลลซีนะกะฟะรูมินดีนิกุม วันนี้หมายถึงวันแห่งอีดุลกอดีร หลังจากการประกาศ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ก็ได้ประกาศว่าอัลเยามะยะอิซัลลซีนะกะฟะรูมินดีนิกุมวันนี้ บรรดากาเฟรได้สิ้นหวังแล้วจากศาสนาของเจ้า และกาเฟรในที่นี้ ไม่ได้หมายถึง เฉพาะคนที่นับถือศาสนาอื่น กาเฟรในที่นี้นะครับขอสรุปสั้นๆเพราะเราไม่มีเวลาอธิบายอย่างละเอียดทุกคำ กาเฟรในที่นี้หมายถึงศัตรูของวิลายัตทั้งหมด กาเฟรในที่นี้คือผู้ที่ไม่ยอมรับวิลายัตอันนี้ ผู้ที่เตรียมการระบบการปกครองแบบอื่นไม่ว่าแบบไหน ผู้ที่มีอุดมการณ์แบบอื่นผู้ที่มีแนวทางแบบอื่น นั้นไม่ว่าจะเป็นกาเฟรในรูปแบบไหนพี่น้อง ถ้าเราพูดในนามศาสนาหรือเราพูดในนามการปกครอง การนิยมชมชอบสมมติในสังคมนิยมก็คือกุฟร ต่อ ข้อเสนอที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การนิยมชมชอบในระบอบประชาธิปไตยแบบที่ตะวันตกนิยามให้นั่นก็คือกุฟรในอิสลาม ก็คือการปฏิเสธระบบวิลายัต ระบบการปกครองที่อัลลอฮ์นำเสนอ และกุฟรในรูปแบบอื่นๆทั้งหมด นั้นอัลเยามะยะอิซัลลซีนะกะฟะรูวันนี้กาเฟรสิ้นหวังแล้ว หมายความว่าผู้ที่ต่อต้านการปกครองโดยศาสนาสิ้นหวังในวันนี้ แน่นอน โลกทุกวันนี้ที่สู้กันก็คือสู้ตรงนี้แหละ ว่าระบบซาตานจะปกครองโลกหรือระบบ ศาสนา หรือธรรมะจะปกครองโลก การต่อสู้คือสองสิ่งนี้ แต่หลังจากวันนี้วันที่ได้ประกาศระบบการปกครองและทายาทแห่งการปกครองได้ถูกประกาศวันนี้สิ้นหวัง บุคคลที่เตรียมการจากเรื่องราวต่างๆในรูปลักษณะใดก็แล้วแต่ได้สิ้นหวังแล้วในวันนี้ ดังนั้น ฟะลาตักเชาฮุมวักเชาไม่ต้องกลัวพวกเขากลัวฉันอัลเลาะห์บอก ฟะลาตักเชาฮุมวักเชานี่วันนี้คือวันที่บรรดาศัตรูของศาสนาทุกรูปแบบสิ้นหวังนี่คือหนึ่งองค์การที่อธิบายความยิ่งใหญ่ของวันนี้เพราะเรามีหลักฐานมีริวายัตในพี่น้องอะลิสุนนะอะลิมุลามะอะลิสุนนะบางคนก็มีรายงานยืนยันว่าหลังจากการลงมาของอายัตบัลลิกอายัตนี้ลงมา ยืนยัน อาลิมอุลามะพี่น้องในอะลิสุนนะบางคนถึงขั้นเขียนไว้ว่าเป็นไปได้ว่าอายัดนี้ลงมาสองครั้ง เพราะอุลามะบางส่วนรายงานว่าอายัดนี้ลงมาใน มักกะลงมาที่มัสยิดุลฮารอมหลังจากนบีได้คุตบะห์ นะในคุตบะตุลวิดาแล้วอายัดนี้ลงมาแต่มีรายงานว่าเมื่อออกจากมักกะมายังกะดีรคุมแล้วอายัดนี้ก็ลงมาอีกในรายงานของพวกเขา แต่ในรายงานของพวกเรานั้นอายัดนี้นั้นลงมาที่กะดีรคุมเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และความชัดเจนของการลงมาของอายัดนี้ หลังจากนั้นอัลลอฮ์จึงตามท้ายว่าอัลเยามะอักมันตุละกุม อัลยามะอัตมันตุละกุม เนียมะตีอัลยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมอัตมันตุมอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนาหลังจากอัลยามะยะอิซัลลซีลงมาก็ตามเป็นอายัดเดียวกันนะครับอยู่ในสุเราะห์อัลมาอิดะห์ สุเราะห์ที่5องค์การที่3หลังบอกว่าวันนี้คือวันที่กาเฟรสิ้นหวังแล้ว แล้วก็ตามมาอีกองค์เป็นองค์การเดียวกันตามมาอีกประโยคหนึ่งเพื่อยืนยัน ถึงความยิ่งใหญ่ของวันนี้ว่าอัลยามะอักมันตุละกุมดีนะกุม วันนี้ฉัน ได้ทำให้ศาสนาของพวกเจ้านั้นสมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์แล้ว ดีนะกุม พวกเจ้าในที่นี้สั้นๆง่ายๆก็คือ พวกที่ยอมรับในวิลายัต อัลยามะอักมันตุละกุมดีนะกุม วันนี้ศาสนาของพวกเจ้านั้นสมบูรณ์แล้ว ฉันเป็นคนทำอักมันตุฉันทำให้มันสมบูรณ์แล้ว วะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีและเนียมัตนั้นก็สมบูรณ์แล้ว ทามามจริงๆคือหมดแล้ว คือเนียมัตทางจิตวิญญาณนั้นหมดแล้วแต่ว่าความยิ่งใหญ่ของมันคือหลังจากให้เนียมัตนี้เนียมัตอื่นๆที่ตามมานั้นถือว่าไม่ใช่เนียมัตแล้ว นั่นคือของแถมแล้ว เพราะวันนี้พวกเจ้าได้รับเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ถึงขั้นเอาละบอกเนียมัตตะมอมหมดแล้วอัตมัมตุนั่นคือทำให้มันหมดสิ้นอย่างสมบูรณ์แล้ว ดังนั้น เมื่อศาสนาสมบูรณ์เมื่อเนียมัตสมบูรณ์ดังนั้นวันนี้แหละ นะ รอดีตุละกุมุลอิสลามดีนาดังนั้นฉันจึง ริดอรอดีพึงพอใจแล้ว ที่จะให้อิสลามนั้นเป็นดินนะให้อิสลามนั้นเป็นดินของพวกเจ้า รอดีตุละกุม อิสลามดีนาให้อิสลามนั้นเป็นดินสำหรับพวกเจ้า หมายความว่าก่อนจากวันนี้ เรายังไม่ พอใจ ในอิสลามที่ให้เป็นศาสนาที่สมบูรณ์ให้กับพวกเราแต่หลังจากวันนี้ อิสลามนั้นได้รับการประทับรับรอง อย่างสมบูรณ์อย่างด้วยความพึงพอใจ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นดีนสำหรับพวกเจ้าแล้วนี่คือ องค์การที่สำคัญองค์การหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกอดีรกุมเราจะเห็นว่าในเนื้อหาของแต่ละคำมีความหมายของมันทั้งหมด กาเฟรสิ้นหวัง ศาสนาสมบูรณ์ ชัด ศาสนาสมบูรณ์ด้วยวันนี้ไม่มีเหตุการณ์ในวันนี้ศาสนาไม่สมบูรณ์ ก็เหมือนต้องการที่จะบอกว่าศาสนาที่ไม่มีวิลายัต ศาสนาที่ไม่ยอมรับในวิลายัต ศาสนานั้นไม่ใช่ศาสนาที่สมบูรณ์ไม่ใช่ศาสนาที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับรอง ไม่ใช่อิสลามของอัลลอฮ์ ถ้าพูดง่ายๆไม่ใช่อิสลามของอัลลอฮ์ เป็นศาสนาที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้นมา เป็นศาสนาที่มนุษย์ บิดพลิ้วขึ้นมา และเมื่อเป็นอิสลามแบบนั้น เหมือนกับที่อาจารย์รอฟีบอกมันจึงเป็นอิสลามที่ถูกพิชิตมาตลอด ไม่ใช่อิสลามที่เป็นผู้พิชิต เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันว่าอัลอิสลามุยะลูวะลายุอลาอะลัย อิสลามนั้นอยู่เหนือ และไม่มีอะไรอยู่เหนืออิสลาม อิสลามนั้นคือผู้พิชิตและไม่มีสิ่งใดสามารถพิชิตอิสลามได้ นั่นอะไรคือเหตุการณ์ในวันนี้อะไรคือเนื้อหาในวันนี้ ทำไมวันนี้จึงเป็นวันยิ่งใหญ่วันนี้ทำไมบรรดา กาเฟร ทั้งหมดทุกประเภทจึงสิ้นหวัง ทำไม